สวัสดีครับท่านผู้ชมผมคีโมใหญ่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 
โอเคกันด้วยนะฮะทุกคนก็ กราบสวัสดีสาวบักขี้โมใหญ่ทั้งหลายกันด้วยตอนนี้ก็ มาอยู่กับพ่อมีแล้วที่ที่โน้หนึ่งนะนั่นนั่นอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็จะมาทำคลิปเรื่องไร้สาระอีกแล้วฮะนั่นนั่นอ่ะรู้จักเรื่องไร้สาระป่ะเออคือ Reaction Godzilla นั่นแหละนะฮะนั่นนั่นโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง ที่ที่โน้หนึ่งกันด้วยนะฮะนั่นนั่นไปไปไป เมื่อก่อนมีไอ้ ไอ้ Godzilla เลื่อยใช่ป่ะ Godzilla เลื่อยมันมีแค่แคนอันเดียวนะฮะอันนี้มีสองด้วย อะไร เอออะไรวะ แปลกเสียเหลือเกินไป เดี๋ยว คือแบบไอ้นี่มันน่าจะยากเล่นเกมอยู่ฮะ ทำไมเพื่อนต่อสู้ข้างล่างแล้วมึงเล่นเกมทำไมข้างบนเนี่ยเอะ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  น่าจะยังยิงกันอยู่ฮะนั่นนั้นอะไรของมึงเนี่ยไปช่วยเพื่อนดิโอ้โห เพื่อนขากันจะตายอยู่แล้วข้างล่างมึงยังไม่ลงจากหน้าค่อมเลย ไป เนี่ย เฮ้ย โอ้โห ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ โอ้โห บอกไอ้ตัวอื่นตึงคือตัวนี้มันตึงที่สุดแล้วไอ้ Godzilla ดูเพชรดูพลอยบนหลังสิโอ้อยู่นอกจักรวาลไป อะไรเนี่ย โอ้โห ออกอยู่นอกจักรวาลนะนั่นเนาะอยู่บนโลกแล้วมันลำบากก็ออก ไปอยู่จักรวาลแล้วมันจะได้สบาย อือหือมันจะได้เงียบเหงาอย่างงี้ ไป โอ้ โห ทำไมเมื่อกี้ร้อนอยู่เลย อันนี้กลายเป็น น้ำแล้ว อ่ะ เรียบร้อยฮะ ปีกไม่แข็งแรง โดนน้ำอย่างเงี้ยเออเปรียบเหมือนนกที่แบบเออปีกมันเปียกอย่างเงี้ยเออโดนน้ำอะไรมันก็บินไม่ได้ เออ ไป ตัวอะไร โอ้โหบงกือ เนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ พวกนี้น่าจะเป็นตัวไอ้เก็บซากศพนะฮะนั่นนั่นเออเก็บซากศพอะไร อย่างงี้ทำลายแล้วก็เก็บฮะเก็บกู้โอ้โหถ้าไม่เก็บกู้ไม่ได้ เดี๋ยวก็โดนไป เอาไปขาย อะไรวะ โอเคฮะนั้นน้องคลิปของเราก็จบแค่นี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง ที่ที่โน้หนึ่งกันด้วยนะฮะนั้นนั้นไป